คอม stream ที่ราคา 12,500 บาท มีอะไรกันบ้าง มาดูกัน CPU AMD Ryzen 5 5600G 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz Mainboard ASUS Prime A520M-K RAM 8x2 16 GB bus 3200 Storage M.2 250 GB Power 550 วัตต์ และเคส RGB สวยๆ แบบนี้ บอกเลยนะคะว่าเซตนี้ขอ stream เกมแบบเบาๆนะ เกม CSGO แล้วก็ Valorant นะคะ อันนี้ก็ยังพอสามารถ stream ได้นะ frame rate เฉลี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-90 เฟรมเนี่ย สามารถเล่นได้นะ แต่อย่างเกมใหญ่ๆ อย่างเช่น FiveM PUBG Forza นะคะ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าอยาก stream เกมแบบไหลลื่นนะคะ แล้วก็ได้ทุกเกมเนี่ย ก็แค่เอาการ์ดจอเสียบเข้าไปในเครื่องแค่นั้นเอง บอกเลยว่าเครื่องเนี้ยคุ้มค่าเผื่ออนาคตแบบสุดๆ ในราคาเพียง 12,500 บาท โปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ แถมฟรีชุดเมาส์คีย์บอร์ด ฟรีค่าจัดส่ง ถ้าใครมารับเองเนี่ย เซตนี้ลดให้เลย 500 บาท